สวัสดีครับก็วันนี้ก็ผม Plern Zone Gaming ครับวันนี้มาแนะนำเกมโปเกมอนมือถือครับ Original Game เลยเกมนี้ครับ Pocket Incoming ครับเซิร์ฟเวอร์ของแท้เลยเกมนี้ครับก็อย่าไปติดตามได้คลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันเล่นได้ทั้ง2ระบบครับ Android กับ iOS ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ นี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ Original เลยนะครับเป็นเซิร์ฟนอกแบบดั้งเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบเกมเป็นยังไงบ้างครับตรงนี้เนี่ยสามารถปรับความเร็วได้นะครับถึงคูณ10โอ้โหไวเกินไหมโอเค เซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวเกมเนี่ยไปถึง 1031 แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุย 1031 กันครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นโปเกมอนจัดทีมต่อสู้ turn-based นะครับ6ต่อ6นะฮะเซิร์ฟเวอร์แบบของแท้เลยดั้งเดิมเลยครับ หลายๆเกมก็เอาเกมนี้มาแปลงกันเยอะมากนะฮะ เข้าสู่ฉากต่อสู้จะเป็นประมาณนี้ครับมันจะเป็นการจัดทีมต่อสู้6ต่อ6ครับ ฟอนต์สวยนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนี่ใช้ได้ตัวละครเนี่ยโมเดลแจ่มเลย เดี๋ยวผมข้ามเลยครับ มาสร้างตัวละครกันครับ เซิร์ฟนอกนะนี้ คนเล่นโคตรเยอะผมบอกกันเลย มาครับผม เอาเลือกก่อนมาจัดให้ ก็อย่าให้เลือก starter ก่อนนะครับมีอยู่3ตัว มีฟูจิกิ ดาเนะฮิโตคาเงะเซนิกาเมะเอา ตัวนี้ละกันอิสจูฉันเลือกนาย มาครับนี่โอ้โหโคตรคลาสสิกเลย background แล้วก็ตัวเกมจะให้พิกาชูมาอีก1ตัวครับ มาช่วย ฮิโตคาเงะครับ ไปถึงไปด่านผจญภัยก่อน เขาก็จะสอนเราทำการสู้ครับโดยการใส่โปเกมอนเพิ่มไป1ตัว มาครับ กด skip เลยไม่ต้องดู ก็เป็นเกมจัดทีมต่อสู้นะ turn-based นะครับก็เลือก skill แล้วก็เลือกศัตรูตีเลย กราฟิกสวยนะครับอลังการเลย ตีแค่นี้ ตัวเกมมี auto ด้วยนะครับแล้วก็เร่งความเร็วได้ ปักเข้าไปครับเรียบร้อย นี่ โกรอน ปัก อันนี้ Pocket Incoming แท้เลยนะครับ ของแท้ต้องเซิร์ฟพันกว่า เกมนี้มีมานานมากแล้วครับ แต่ว่าอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า patch ล่าสุดตัวนี้เนี่ย อันนี้คือ patch ล่าสุดของ Pocket Incoming ไงนะ เป็น patch เซิร์ฟนอก original ดั้งเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโปเกมอนอะไรบ้างครับ ในโปเกเด็กด้วย นี่เลเวล2ไปกันต่อครับ ก็ไปที่ Main Stage อ่ะระบบก็จะสอนเรื่องกาชาครับ เดี๋ยวพอจะพาไปสุ่มกาชา นี่ ปึ้ง โอเค ไปที่ Line Up โอเค นี่ครับ Quick Information ก็คือกดจัดทีมอัตโนมัตินะครับ มันก็จะจัดตัวที่ดีที่สุดในทีมเรามันวางต่อสู้ให้นะครับ ไปเรือนต่อครับด่านต่อไป ลุยต่อเลย Pocket Incoming มาครับ ช็อตสายฟ้าเรียบร้อย Punch Fire Punch หมัดไฟ แล้วก็ใช้ท่า Rock Throw แล้วกัน หินถล่ม ตุ้ม Stage 2 Electro Ball ปัก แล้วก็ใช้ Flame Whelming ปับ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  ตามด้วย Fisher Punch ปัก เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ตาย บูบี้ ใช้ท่าพ่นไฟ AOE ด้วย ตีกลุ่มครับ ครับท่าไม่ตายของเรา จัดไปครับ พิกาชู Volt Tackle โอ้แอนิเมชันโคตรเท่ ไม่ได้เล่น Pocket Incoming นานมาก อันนี้คือ patch ล่าสุด ใครตามหา Pocket Incoming ก็ใต้คลิปเลยครับเกมนี้ โคตรโหด อ่ะ ไปครับ ไปที่โปเกมอนครับ ระบบเกมก็จะสอนเราทำการอัปเกรดโปเกมอนครับ เพิ่มค่าพลังกันนะ เดี๋ยวที่ Stage ต่อครับ เขาบอกกล่องนี้สามารถเก็บได้ นี่ได้เป็นเพชรได้เป็นทองนะ ด่านถัดไปนะ สู้ต่อเรื่อยๆเลย ระบบเกมจะให้เราเน้นสู้ก่อนนะครับ เพื่อชินกับระบบการต่อสู้ของเกมนี้ครับ อ่ะ ระบบเกมก็จะมีคูณ2เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีอัตโนมัติที่ผมบอก โคตรสบาย บอกแค่นี้เลย เนี่ย เขาสอนเราละ อัตโนมัติครับ ชิวๆ เราจะเพิ่มความเร็วจากแอปพลิเคชันเกมก็ได้นะครับ เนี่ยดูดิ เวลาเราฟาร์มไม่อยากเสียเวลานะ เราก็จัดแบบให้ไวๆหน่อย นะมันก็จะจบเร็วดี เนี่ยผมก็ใช้คูณ10ตลอด มันจะทำให้เราเล่นเร็วดี รับของมาเลยครับ ปิดไป ให้ผมกลับมาก่อน สงสารคนดู เดี๋ยวตาลายไม่ใช่หรอก อ่ะ เดี๋ยวผมจัดให้ อันนี้จะเป็นเศษชิ้นส่วนโปเกมอนครับ เวลาเราเก็บเศษชิ้นส่วนครบ แล้วก็สามารถที่จะ craft ขึ้นมาได้1ตัว เป็นลอฟตัสนะฮะ แล้วก็เอาลอฟตัสมา up level นี่ครับ ใช้น้ำยา EXP up level แค่นี้เอง อัพเสร็จปุ๊บก็เลเวลเท่ากับเพื่อนละ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ อัพ skill ได้ skill ก็อัพได้เท่ากับเลเวลของตัวละครครับ ตอนนี้เรามีโปเกมอนอยู่4ตัวแล้วนะฮะ แล้วก็ส่งลอบสตัสลงมาเพิ่มอีก1ตัว แบบดั้งเดิมเลยนะ ไม่เวอร์ ไม่อะไรเลยครับ อันนี้คือใครที่อยากจะทดสอบ ความสามารถในการเล่นเกมแนว Turn Based Pokemon Pocket Incoming เนี่ย ตอบโจทย์เลย ก็คือมันไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรที่โกงนะครับ เหมือนพวกเซิร์ฟไทยใช่ไหม มันเป็น Original Server นะครับ ใครที่เล่นเก่งนะครับ มาทดสอบตัวนี้ได้ว่าคุณจะไปรอดกับ Pocket Incoming หรือเปล่านะ บอกเลยว่า Pocket Incoming นี่คือ ต้นแบบของเกม Turn Based Pokemon เลยครับ ใครที่เซียนแน่ๆเนี่ยมาลง Pocket Incoming ครับ จะรู้เลยว่าตัวเองเก่งขนาดไหนครับ อลังการงานสร้างมากครับ skill โจมตีนี่สุดยอด นี่ขนาดลอบสตัสยังมี skill โจมตีครับ แหมเป็นฮิวนี่หว่า หมีกับกุ้งครับ กุ้งฟ้า กุ้งน้ำ นี่ดู skill ก่อน อยากเห็นถ้าไม่ไต่ชีซูเปอร์เตะมากเลย มายีมาแล้วครับ อ๋อ ควงสว่านเฉยๆพิกาชูตายเหรอ ใช่ไหม ลอฟตัส อ๋อ ผมโปเกมอน แพ้ธาตุเว้ย ทั้งน้ำทั้งไฟโดนหมดเลยอะ หมาครับ เรียบร้อย เอาชนะมาได้ แต่ได้2ดาวมั้ง มีตัวละครตายตัวหนึ่ง level up เจ๋ง ไปที่โปเกมอนครับ มาแล้วครับ ระบบ Evolution นะครับ วิวัฒนาการร่างครับ มาครับ ลิซาโด ก็ตัวเกมก็มีระบบวิวัฒนาการร่าง แล้วก็มีร่างเมกาด้วยนะครับ โคตรเท่ แล้วมีร่างเมกาหลายตัวมาก ลุยกันแบบต่อเนื่อง ระบบเกมจะให้เราสู้ต่อเลยยาวๆเน้นสู้ มาครับ ปัก auto ยาวๆ เรียบร้อย wave 2เกงโคกะ เกงโคกะเก่งนะ กบเทพกบเทพ ตัวอวยโปเกมอน XY เลยตัวนี้ แต่มันเท่จริงนะ ผมก็ชอบนะ แต่เราชอบเล่นโปเกมอนไฟมากกว่า ติดเผาไหม้ครับโดนเรียบร้อย เอ้ยมีสวนว่ะ ติดเผาไหม้ติดชอติดชานะ <laughs> โดนทุกสถานะ โอ้โหเจอล็อบตัสโคกอะตายเลยอะ เลเวล6แล้ว อ่ะโอเค เป็นโปเกมอนครับ นี่ครับสอนอัพดาวนี่มาแล้วระบบนี้โคตรดีก็ให้เอาตัวโปเกมอนซ้ำๆครับมาทำการอัพดาว อย่างเท่อัพดาวเนี่ยเพิ่ม stat ค่อนข้างเยอะนะครับพลังเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมาก โอเคกิจกรรมมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันก็เริ่มกันที่กิจกรรมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเติมเงินด้วยเกงโคกะ เฮ้ย เดียก้า Origin ครับโปเกมอนใหม่อย่างสวย แล้วก็กิจกาชาเฮ้ย2ตัวเลย ก็ รางวัล login นะครับจะได้ Love Plus ไปนะ รางวัล login ทุกวันก็ได้ Love Plus ไป รางวัล เซิร์ฟเวอร์ใหม่7วันนะฮะ7วันเนี่ยเขาจะมี แจกเพชรแจกตั๋วกาชาแจกโปเกมอนครับแจกมิวอะไรครับ เราก็มารับไป มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างครับอันดับแรกไปที่ซองจดหมายก่อนเขาจะมี item เดี๋ยวกันนะอ๋อมีนี่ครับ item รับ แจกฟรีแจกฟรีรับไปเลย แล้วก็ด้านบน อาจจะมี ตู้กาชานี่เป็นฮาคาเนล เมกานะครับอย่างที่นะครับตัวนี้เนี่ยเราร่วมกิจกรรมกับมันได้ก็คือ แข่งขันการใช้เพชรจัดอันดับใช้เพชรนะครับ เราจะได้รับรางวัลตามนี้เลย จะได้ตัวละครมันได้เศษของมันนะครับอันดับ 1-6 เท่านั้นนะครับที่ได้ ส่วนถ้าอันดับ 7 ลงมาเนี่ยมันจะได้เป็นตัวอื่นแทนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างล่ะ Luxury Drawing เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เขาให้สุ่มฟรี10 ครั้งเหรอโอ้โหโคตรดี เอาดิรออะไรครับ อันนี้เขาบอกสุ่มฟรี 1,000 ครั้งอย่างเท่เลย เอาดิครับรออะไรครับเดี๋ยวก่อนนะอ๋อเลเวลยังไม่ถึงครับต้องเลเวล10ก่อนโอเคไม่ได้ยากครับเดี๋ยวทำให้เป็นเลเวล10ก่อนวิธีทำเป็นเลเวล10ก็ไม่ยากอะไรก็กดกวาดล้างนี่เลยครับ อ๋อกวาดล้างไม่ได้เหรอกวาดล้างทีละครั้งเหรอ เอาดิกลัวอะไรครับ มากวาดล้างไป เราทำมันเป็นเลเวล10แบบไวๆครับ เลเวล10แล้วเรียบร้อยไปร่วมสนุกกันดีกว่า ไปที่โปเกเด็กนี่ครับนี่คือโปเกเด็กนะฮะ มีโปเกมอนอะไรบ้างครับมีนี่ครับ โบนัสเดี๋ยวก่อนเอารับของก่อน อันนี้เวลาเราสะสมโปเกมอนเนาะ อันนี้เมกามิทู XY ครับนี่เฮลกาโอ้อันนี้เป็น SS นะฮะ นี่ส่วนโปเกมอน S Plus นี่โอ้มีโปเกมอนเยอะมากครับ โอ้ มีไรดอนโคไรดอนคือมาหมดแล้วนะครับเซิร์ฟนอกมันจะมาแบบละเอียดละเอียดมากๆนะครับ โอเคโหวันสวยๆงั้นเลย นี่เป็นโปเกเด็กนะครับ มีบอลเล่นให้เล่นเยอะมากนี่ครับ Luxury Drawing ครับมาครับสุ่ม10ครั้งสุ่ม1,000ครั้งครับจัดไป ไม่รู้ตัวอะไรนะ ได้เทอราคิออนมาครับแล้วก็ตัวเนี้ย ได้ซูทาจะมาแล้วก็นี่แล้ว สุ่มฟรีสุ่มฟรี อันนี้ได้เป็นทันเดอร์ เทอราคิออนก็เท่นะครับ เรารับได้เลยปะ อ๋อ remain เหลือ999ครั้งนะ เขาบอกว่าอะไร โอ้ได้เลยจริงๆด้วยครับเอ้าทำไมผมได้เป็นแฟนวะ อ๋อสุ่มอีกครั้งเหรอ ไหนผมลองอีกรอบเลย อ๋ออีกทีต้องเลเวล20นะฮะโอเค1ใน3ต่อมา Novice Cross อันนี้เป็นกิจเติมเงิน แล้วก็มี Customize อันนี้เป็นกิจเติมเงินแต่เลือกของได้นะครับเราก็จะเลือกของที่เราต้องการได้เลย แล้วก็เติมในครั้งแรกได้ไปกบไปเลยนะครับกบน้องกบน้องกบ อันนี้เป็นสิทธิ VIP อันนี้ Time Limit Event นะครับอันนี้เป็นรางวัลเลเวลรับก่อนได้เศษพิชูมา อย่างนี้เป็นรางวัลรับพลังกาย อันนี้ Daily Track นะฮะไม่มีอะไร โอเคแถวล่างนี่มี Value Pack อันนี้ เติมซื้อได้นะครับเป็นพวกซื้ออุปกรณ์อัปเกรดโปเกมอนต่างๆอย่างเงี้ยซื้อได้เลยมีของแจกฟรีแล้วมารับก่อนได้ นี่เป็นกิจเปิดเซิร์ฟใหม่อันนี้มันให้เราทำกิจกรรมพอเราทำ quest หรือกิจกรรมในเกมนะเราก็มารับของรางวัลเลย ของแจกโคตรเยอะนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะหลายวันอยู่นะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิน่าจะ28วันได้นะครับมีเราทำมีของแจกทุกวันเราได้บอกตรงนี้ได้เยอะมากนะฮะตรงนี้ ตู้กาชาจะเป็นเดียก้ากับกิราติน่านะครับตัวนี้ก็กาชาการันตีครับใช้เพชรสุ่มนะ หรือเราจะใช้ตั๋วก็ได้นะครับมันจะมีตั๋วให้เราซื้ออยู่นี่ ซื้อได้ซื้อได้ แล้วก็มีระบบอื่นๆอีกมากมาย ลองมาเล่นได้ก็จะเป็นพวก ระบบ Arena ก็มีนะครับ เปิดตอนเลเวล15 คือไว้ PVP นะ แล้วก็พวก Adventure Dungeon ต่างๆ ก็ปลดล็อกตามเลเวลเลย มีให้เล่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Dungeon รายวัน Adventure Road คือการไต่ระดับขึ้นไป Dispatch การปล่อยโปเกมอนไปผจญภัยหาของรางวัล Element Challenge การต่อสู้แบบธาตุนะฮะ Aether Paradise เป็นการต่อสู้แบบไต่ขึ้นไปเหมือนกัน คล้ายๆเหมือนหอคอยนะแล้วมีระบบตกปลา มีระบบท้าทายยิมนะครับ ก็จะมีระบบค่อนข้างเยอะ ส่วน Arena เนี่ยมีทั้ง Arena เดี่ยว Arena กลุ่มข้ามเซิร์ฟ PVP Arena ครบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมเกมนึงที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับ เกมโปเกมอน Turn Based นะฮะก็สนใจเกมนี้ก็ลองมาดูได้ครับ ก็ดาวน์โหลดที่ใต้คลิป Pocket Incoming ครับ ต้นฉบับเกมโปเกมอน Turn Based 6ต่อ 6 อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์นอกครับ ใครอยากจะทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเอง ความสามารถของการเล่นเกมโปเกมอนเกมนี้ไม่ควรพลาดนะฮะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมันโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ